การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เช่น มนุษย์ มีการแบ่งเซลล์เพื่อการเติบโต โดยการเพิ่มจำนวนเซลล์ทำให้ร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงทดแทนเซลล์ที่ตายหรือเสียหาย เซลล์ใหม่ที่เพิ่มจำนวนขึ้นมาจะมีจำนวนโครโมโซมคงที่ และมีข้อมูลทางพันธุกรรมเหมือนเซลล์แม่ การแบ่งเซลล์ดังกล่าว เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส เมื่อเซลล์เกิดการแบ่งเซลล์แล้ว เซลล์ใหม่ที่ได้จะสามารถแบ่งเซลล์รอบใหม่ได้อีก แต่ละรอบเรียกว่าวัฏจักรเซลล์หรือ cell cycle ซึ่งประกอบด้วยระยะอินเทอร์เฟสและระยะที่มีการแบ่งแบบไมโทซิส ซึ่งรวมไปถึงการแบ่งไซโทพลาซึม ระยะอินเทอร์เฟสแบ่งเป็น 3 ระยะดังนี้ G1 ระยะก่อนสร้าง DNA S ระยะสร้าง DNA มีการจำลองตัวของโครโมโซม G2 ระยะหลังสร้าง DNA และเตรียมพร้อมสำหรับการแบ่งเซลล์ ระยะไมโทซิสแบ่งเป็น 4 ระยะดังนี้ โปรเฟส เมทาเฟส แอนนาเฟส เทโลเฟส เรามาศึกษาการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสในเซลล์ดิพลอยด์ 2n เท่ากับ 4 กันนะคะ ระยะอินเทอร์เฟสเป็นระยะที่เซลล์เตรียมพร้อมก่อนที่จะแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึม เซลล์ในระยะนี้มีนิวเคลียสขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจน และมีการจำลองตัวของโครโมโซม ระยะโปรเฟสเป็นระยะที่เห็นนิวเคลียสชัดเจน โครมาทินภายในนิวเคลียสค่อยๆ ขดตัว ต่อมาเยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสเริ่มสลายไป โครมาทินที่ขดตัวทำให้เห็นโครโมโซมสั้นลงและมีขนาดใหญ่ขึ้น เริ่มเห็นแท่งโครโมโซมที่ประกอบด้วย 2 โครมาทิด ซึ่งยึดติดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ โดยแต่ละโครมาทิดเรียกว่าซิสเตอร์โครมาทิด และบริเวณเซนโทรเมียร์จะพบโปรตีนที่เรียกว่าไคนิโทคอร์ เซนโทรโซมทั้งสองเคลื่อนห่างจากกันไปอยู่ด้านตรงกันข้าม มีการสร้างเส้นใยสปินเดิลรอบเซนโทรโซม ระยะเมทาเฟส ระยะนี้เยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายตัวไปหมด เซนโทรโซมเคลื่อนมาอยู่ตรงข้ามกันที่บริเวณขั้วเซลล์ทั้งสองข้าง เส้นใยสปินเดิลจับกับไคนิโทคอร์บนโครโมโซม การสั้นลงของเส้นใยสปินเดิลทำให้โครโมโซมถูกดึงจากสองข้างเท่าๆกัน และมาเรียงอยู่ตรงกึ่งกลางของเซลล์ในระนาบเดียวกัน ซึ่งเรียกบริเวณนี้ว่า metaphase plate ในระยะนี้โครโมโซมมีการขดตัวมากที่สุด จึงมีขนาดใหญ่ขึ้นและสั้นทำให้เห็นชัดเจนที่สุด เหมาะต่อการศึกษาโครโมโซม ระยะแอนาเฟสเป็นระยะที่ซิสเตอร์โครมาทิดแยกออกจากกันในทิศทางตรงกันข้าม โดยการสั้นลงของเส้นใยสปินเดิลทำให้โครโมโซมแยกกันเป็นสองกลุ่ม แต่ละกลุ่มจะถูกดึงไปสู่ขั้วของเซลล์ที่อยู่ตรงกันข้าม ระยะเทโลเฟส ระยะนี้เส้นใยสปินเดิลสลายตัว มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสขึ้นมาใหม่ โครโมโซมคลายตัวออกเป็นเส้นใยโครมาทิน และเริ่มเห็นเป็นสองนิวเคลียส เมื่อสิ้นสุดการแบ่งนิวเคลียสที่ระยะเทโลเฟสจะเกิดการแบ่งไซโทพลาซึมทันที ในเซลล์สัตว์ การแบ่งไซโทพลาซึมเกิดจากเยื่อหุ้มเซลล์คอดเข้าหากัน ซึ่งเกิดจากการทำงานของไมโครฟิลาเมนต์จนกระทั่งเซลล์หลุดจากกันเป็นสองเซลล์ ในเซลล์พืช การแบ่งไซโทพลาซึมจะมีการสร้างแผ่นกั้นเซลล์ หรือ cell plate กั้นตรงกลางระหว่างนิวเคลียสใหม่ทั้งสอง โดยการนำเวสิเคิลที่สร้างจากกอลจิบอดีซึ่งมีสารที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ โดยเริ่มสร้างจากบริเวณตรงกลาง แล้วจึงขยายไปสู่ผนังเซลล์เดิมทั้งสองข้าง ต่อมามีการสร้างสารเซลลูโลสสะสมที่แผ่นกั้นเซลล์เกิดเป็นผนังเซลล์ใหม่ กั้นเซลล์เดิมออกเป็นสองเซลล์